ทำดีแล้วไผสิตีก็ตามสร้างทำถูกต้องยันหย่อก็สร้างตาม ฟังลักหมันล่มสิตีห้อยหาถอดสนเนิงสิแงนหนาเบิ่งล่มล่มก็ล่มมาถอนฟ้องก็ฟ้องมาถอนฟ้องของต้องตะฟัง คอยสินั่งอยู่หินก่อนล่างหัวหยุ่มเบิ่งฟ้อง นินทามาเถิดสรรเสริญมาเถิด ถ้าเข้ามาถึงตรงนี้มีมีชื่อใหม่อีกว่าอัสสาสัปปตา ทำอันทำให้ถึงซึ่งความเบาใจ เบาใจตั้งแต่วันนี้เลยถ้าเราตายวันนี้คนอย่างเราไม่มีทางที่จะไปตกนรก มั่นใจที่ถึงขนาดว่าจะไปพบยมพบาลที่ไหนก็ได้ เผชิญหน้ากันเชิดหน้าพูดจากับยมพบาลสบายๆแต่เดี๋ยวนี้เรามั่นใจได้ถึงขนาดไหน ศรัทธาเป็นหัวหน้าที่จะทำให้ศีลยากแค่ไหนรักษาได้สมาธิลำบากแค่ไหนก็ปฏิบัติได้ จะจาคะคือสละอารมณ์ที่มันต่อต้านอยู่ในจิตในใจสลัดทิ้งได้ ท่านจึงเอาศรัทธาออกหน้ามาก่อน แต่ไม่ใช่ศรัทธาแบบเทว นิยมศรัทธาแบบพระเจ้านะศรัทธาอุดตันศรัทธาทางตัน ศรัทธานี้เชื่อเชื่อพระพุทธเจ้ามันมีร่องไหล ร่องของปัญญาพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างไร ท่านบอกว่าเทวานะอิจฉันติปุริสปรกมัสสะ เทวดาก็ไม่สามารถจะมากีดกันความภาคเพียรพยายามของมนุษย์ได้ เคยได้ยินไหมคำนี้ไม่ได้ยินจำไว้